หลับทำไมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ นี่คือช่อง ดาดา ดาอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวก่อน เปิดดูใน iPad ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงจำชื่อช่องไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะคะ ชื่อช่อง เอาถูกแล้วดาดาพาตะลุย Channel นะครับ วันนี้ครับ จะมาทำรายการ ทำมา นี่ ทำอะไร คุณทำอะไร ตามสืบค้น EP อะไร EP 3นะ ตามสืบค้น EP 3อันนี้จะมาสืบค้นในเรื่อง บวชพี่ และยึดที่นอนพี่ไปหมดเลยนะครับ คือเนี่ย เขาให้ปูนั่งเล่นเนี่ย อันเนี้ยจะมาใช้ปูนั่งเล่นกับอันนี้นี่ มันปูนั่งเล่นนะ แต่ ไอด้านะเนี่ย ไอด้านะเนี่ย ไอด้านะ มัน มาทำเป็นที่นอนเลย คือเนี่ยไว้นั่งดู iPad อะไรอย่างเงี้ยนอนดูอย่างเงี้ยไอเนี้ยมายึดแทน เลยต้องนอนดู ตรง เตียงนี้เลย ต้องชัดไหม เนี่ยเราต้องมานอนดูตรงนี้ นี่อันนี้เพราะผมยังไม่ได้เก็บเพราะเดี๋ยวต้องนอนจะนอนดู iPad มีนั่งที่นั่งถ่ายอยู่ ทำไมกล้อง มันไม่ชัด นี่ ที่ ได้ทำคลิปที่แล้วไปแล้วครับชื่อไอคลิปว่าอะไรแบบที่ ตัวนี้มันปวดครับเลยเล่นตลกเลยว่ามันเป็นเลยว่าไอ้กระเดี้ยงครับนี่ กระเดี้ยงครับ กระเดี้ยงกระเดี้ยงไอ้กระเดี้ยงไอ้กระเดี้ยงฮะ เนี่ยนะครับกระเดี้ยงนะครับกระเดี้ยง เนี่ยจะบอกให้นะ เนี่ยหมวกเนี่ยวิเศษอะวิเศษ เวลาตัวแรก เราทำอะไรแล้วบางทีมันมาปวดพี่ใช่ไหมเนี่ยพี่ต้อง เนี่ยพี่ใช่ไหมต้องมาดูแลได้ใช่ไหมพี่ก็บอกเนี่ยคนถ่ายก็บอก พี่ ไอ้น่าก็เรียกว่าพี่อะไรเนี่ยพอมันมาปวดใช่ไหมพี่ก็เอาวันนี้ให้มันนี่ เนี่ยโยนเนี่ยโยนไปตรงไหนเนี่ยถ้าสมมติโยนไปนี่นี่โยนไปนี่ เนี่ยมันก็จะรีบวิ่งตามถ้าสมมติโยนไปตรงนี้อ่ะโยนไปตรงนี้ เนี่ยมันก็จะวิ่งอันนี้จับนะ อันนี้จับเนี่ย จับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ครอบครัวฝั่งนู้นก็คือ โอ้โหมีคนมองกล้อง มีคนมองกล้องไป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  นี่อีนะพี่ของไอด้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เฮ้ยทำไมกล้องมันไม่ชัดอะ เดี๋ยวขยับเครื่องก่อน เนี่ยเครื่องเนี่ยคือมันไม่ชอบไปเด็กคนป่วน เลยไม่ชัดเลยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ